คนแรกคุณโจโจ้
ครับ สวัสดีครับโจโจ้ครับ
สวัสดีครับพี่เบนสวัสดีครับ
อันนี้ตกรอบได้เลยอ้าวเพราะชื่อเหมือนผัวเก่า
ทำไมอ่ะ เฮ้ย
อันนั้นก็ตกรอบ
เฮ้ยจริงเหรอเนี่ย
อุ้ย
อันนั้นยังไม่เคยมีชื่อนี้ อันนั้นตกรอบ
อุ้ย แรงแล้วแต่เราเอาสามคนเข้ารอบเอาสามคนตกรอบไม่ได้ เป็นเกียรติกับรายการเรามาก
เป็นเกียรติกับผมเช่นเดียวกันครับ
โอ้โหว่าพี่เบนนี่คือเอาจริงถ้าพูดถึงดีโวของเมืองไทย
ดีเวอร์
ดีโว
โอเคโอเค
ก็คือดีโวเมืองไทยพี่เบนนี่คืออันดับหนึ่ง
จริงเหรอ
จริงถ้าไม่นับอีกหลายๆคน
เกลียดเกลียด
หยอกหยอกหยอก
เกลียดแล้วเกลียดแล้วไม่ทันแล้ว
อ้าวแต่ก็ต้องพูดจริงๆว่าในทุกคอนเสิร์ตหรือว่าเวลาเราไปดูไลฟ์อะเวลามีพี่เบนแขกรับเชิญอะมันเป็นแม่เหล็กจริงๆนะ เป็นจุดดึงดูดว่าเฮ้ยอยากไปดูเสียงพี่เบนร้องสดๆ
โอเคครับ
ปีปีหนึ่งขึ้นกี่คอนเสิร์ตพี่ว่า
เยอะแบบเยอะมันมาอยู่ช่วงมันอยู่ช่วงหนึ่งที่เราที่เขาทำโพลมา
อ่า
ว่าคอนเสิร์ตมีอยู่สองร้อยกว่าคอนเสิร์ตอะเราขึ้นไปร้อยแปดสิบ
ครับ อุ้ยพี่เอาจริงๆเพราะอะไร
น่าจะราคาจับต้องได้ ราคาจับต้องได้
ไม่จริงเพราะพี่เบนคือสุดทุกคอนเสิร์ตจริงๆเชื่อว่าแฟนๆทั้งห้าคนมาวันนี้ก็ต้องคิดอย่างนั้นพูดคุยกับแฟนๆของเราหน่อยคุณหน้าคุณตาบ้างไหมเนี่ย
เออเป็นเกียรติมาก คุณอยู่หลายคน
คนแรกคุณโจโจ้
ครับ สวัสดีครับโจโจ้ครับ
สวัสดีครับพี่เบนสวัสดีครับ
อันนี้ตกรอบได้เลยอ้าวเพราะชื่อเหมือนผัวเก่า
ทำไมอ่ะ เฮ้ย
อันนั้นก็ตกรอบ
เฮ้ยจริงเหรอเนี่ย
อุ้ย
อันนั้นยังไม่เคยมีชื่อนี้ อันนั้นตกรอบ
อุ้ย แรงแล้วแต่เราเอาสามคนเข้ารอบเอาสามคนตกรอบไม่ได้ เออคุณโจโจ้ยืนกันตรงนี้เหมือนส่องกระจกไหมเอาจริงเอาจริงเราตั้งใจทำลุคทำอะไรแบบนี้ให้เหมือนแบบไอดอลศิลปินของเราหรือเปล่า
ครับผม ครับเลย เป็น inspiration
เป็นในส่วนของแฟชั่นมียุคหนึ่งพี่เบนเคยทำสีอะไรอย่างงี้ไหม
เคยทำไม่ work เลย โดนทักเป็นอาจารย์ยิ่งศักดิ์ตลอด
แรงมาก
ใช่ก็เลยถอยถอยใช่
แต่ลองนี้กินได้กินกินไม่ได้เลยกินไป
ก็กินกินก็กินกินไม่กินกินไม่กินอะไรวะ
คุณโจโจ้ชอบพี่เบนมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะฮะ
ครับ จำความได้เลยคือได้ยินเสียงเพลงโอยโอยมามันแบบว่า โอยโอยแล้วมันก็
ชอบความปากสั่นได้ได้ซูมเข้าไปที่ปากหรือเปล่า
เออ คนอื่นเขาใช้ลูกคอนะเป็นการสั่นเสียงที่เขาใช้ลูกปากโอ้
อันนี้อันนี้เป็นสั่งสั่งเลยที่ปาก
<laughs> คือเป็นช่วงแรกเลยที่แบบว่าเริ่มที่แบบเฮ้ยเราอยากจะร้องเพลงมาก
ก็ฝึกร้องเพลงเพราะว่าชื่นชอบเพลงพี่เบนเป็นเพลงแรกเลยตอนนั้น
ๆใช่ครับใช่
มากันที่คุณป๊อป
คุณป๊อป
ครับ
คุณป๊อปสวัสดีคร
สวัสดีครับคุณป๊อปั
สวัสดีครับ
บ คุณป๊อปชื่นชอบพี่เบนมานานหรือยังครับ
อันนี้โอยโอยใช่ไหมฮะ
ครับ
อันนี้ B5 ครับ
โอ้ ก็ประมาณรวมๆก็สิบห้าปี
ไม่ถ้า B5 ยี่สิบปีแล้วครับตั้ม
ยี่สิบแล้วเหรอ
ยี่สิบปีแล้ว
พี่เบนเป็นนักร้องมากี่ปีแล้วเนอะ
ยี่สิบกว่าปี
อุ้ยพี่จะได้ศิลปินแห่งชาตินะอีกปีแป๊บนึงนะ
อุ้ยตายขอบคุณมาก ตามพี่เบิร์ดไปเลย
B5 นี่เป็นอัลบั้มที่สองจากโมโนโทนใช่ไหมฮะ
รู้มากนะฮะเนี่ย
เอาเขาคนเขาเป็นแฟนคลับ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เดี๋ยวพูดว่ารู้มาก
อ๋อขอบคุณมากๆเลยอ๋
เขาชื่นชอบเขาใส่ใจ
ครับครับครับ
อ
อืม
ครับก็คือติดตามมาตลอดก็คือชอบคนข้างล่างคะแนนแห่งชีวิตอะไรพวกนี้ครับ
ขอบคุณมากเลย น้ำเสียงเขาหวานดีนะเสียงหวานเสียงหวาน
เสียงหวานถ้าร้องเพลงแล้วจะขนาดไหนล่ะคิดดูสิ
เอออันนี้ตัดตกรอบไปเลยเขาจะร้องไม่เขาจะร้องเพราะเหมือนเรานะ
เขาไม่ได้มาแข่งกับเรา ขาอะไรหนา เออคุณนีโอนี่ยังดูอายุไม่มากนะเป็นแฟนคลับมานานยังครับ
ตั้งแต่อ่าเป็นสาวเต็มกายครับ
เมื่อคืนฝันดีหน้าตบ แล้วก็ประมาณสิบปีแล้วเนาะ
ฝันฝันว่าพบอืม
ก็ชอบด้วยเพลงยื้อด้วยครับ แล้วก็ตามฟังเพลงเก่าๆด้วย
อ๋อเพลง
อ๋อเริ่มต้นจากเพลงยื้อ
อ๋อ อ๋อแล้วก็ค่อยไปฟังเพลงอื่นของเรา
ใช่ใช่
อืม
ใช่ครับ ชอบพอพี่เบนแบบว่าลองไปในความแบบว่าลูกคอเอยหรือว่าแบบเป็นท่อนที่เป็น ad-lib อะไรเงี้ยผมชอบ
เอยนะ
เออเออเออ
เออ
เอิงเอย
เออ ก็ต้องบอกว่าเพลงพี่เบนน่ะเป็นบางทีเป็นเพลงที่ดึงเรตติ้งละครเหมือนกันนะ
จริงเหรอ
เออดึงแบบลงอะละครเขาจะขึ้นขึ้น
ทำไมหลังๆเขาไม่ค่อยอะไรวะ
ผมหยอกเล่นจริงๆมันดึงไงมันชูกันแล้วเสียงพี่เบนสื่อสารทำให้ละครมันอรรถรสขึ้น
อ๋ออ๋อ อ๋อเป็นเกียรติเป็นเกียรติมากเลยขอบคุณ
เนาะ